อัปเดตอ่า คนคนคนของใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น้องน่ารักมาก
คลิปนี้ก็ยังอยู่กันที่โมเมนต์น่ารักฟินๆ กับงานเปิดวงโตเกียวซีซั่นที่สองค่ะ
ซึ่งบอกเลยว่ายิ่งใหญ่สมการรอคอยของแฟนๆ อย่างมากค่ะบอสบิ๊กเขาก็ทุ่มทุนสร้างจัดหนักจัดเต็มแสงสีเสียงสุดอลังการ
ค่ะ
แถมบัตรหน้างานยังขายหมดเกลี้ยง ห้าพัน ใบอีกด้วยค่ะ โดยงานนี้ก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษอย่างน้องเบสรักษ์วนีย์คำสิงห์ที่มาร่วมร้องเพลงกับบอสบิ๊กด้วย คลิปนี้ก็พาไปส่องโมเมนต์น่ารักของทั้งคู่บิ๊กเบสกันค่ะ
น่ารักมาก หลายคนที่แบบติดตามเพจพี่ดิวเขาแบบว่าอัปเดตน้องเบนให้ดูด้วยนะอะไรเงี้ย ทุกคนน้องเบนน่ารักมากนะครับ แล้วก็ได้ข่าวว่า แก้วน้ำอยู่ไหน
ไม่ได้อยู่ในรถกันทั้งคู่
โอ้ย
กลัวหายเพราะว่าตอนนี้ต้องแบบว่าของเยอะไง
อ๋อวันนี้เบนร้องเพลงกับ
ร้องเพลงกับด้วย
ทุกคน
พี่ดิวอยู่อีกนานที่บ้านหนูลงมาเดี๋ยวเราไปเต้นกัน
ได้ น้องสาว support น้องสาวด้วยนะครับ แล้วก็ คนนั้นเขาถ่ายรูปอยู่คนนั้นถ่ายรูปอยู่ โอเคเอาถ่ายรูปถ่าย ต้องถ่ายรูป
คู่นี้ยังไง
วันนี้วันนี้นอนกี่โมงเบสวันนี้จะนอนกี่โมงอะไรยังไง
เขาเลิกตีสองไม่ได้เหรอ
จิกหมอนจิกหมอนจิกหมอน โอ๊ยไปแล้ว
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ